แต่รถผู้ใด
เออลอยต่อยอ่ะ
อืม
ใจลงคลิปยัง
โอ้คนหมอย
โอ้
คนหมอย
ดูเสี่ยนุนะครับเพื่อนๆดู
โคตร จะเอาไปตัวแล้ว
ดูเสี่ยนุอ่ะ
เราไปมา
เสี่ยนุกำลังลงคลิปครับ
หลังใส่จังหวะเนี่ยนะ แต่
ตั้งใจแท้
หืม
ที่ตั้งใจแท้ ระหว่างรอใส่ปูนนะครับนี่เพื่อนๆลมเย็นดีขนาดเลยครับอยู่ทั้งรถต้องหันฟ้อนอาบน้ำไหมวะ ฮ้อนไหม
ทำงานมาครับกำลังกลับบ้านบ้านผมอยู่ตรงทางโค้งอนามัยผมจำเสียได้ ไม่รู้
โอเอฟ
ว่ามาเนาะจะได้จำ
เอฟเอฟซีเดี๋ยวจะ
เพิ่นเพิ่นเห็นผมพอดีเนี่ย
อืม
อืม ผม นึกว่า
มีรถดำด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ไหน มาดูเสี่ยนุลงคลิปดีกว่า ใส่เปิดเบิ่งดูเสีย
ฮะ
ไอ้เปิดคลิปเบิ่งดู
คลิปคลิปหยังคลิปโป้
บ่แม่นคลิปคลิปใดที่ลงอ่ะเอามา
เห็นเตือนอยู่บ่ครับนี้
ให้พี่น้องเบิ่งก่อนแซมเปิลเบิ่งก่อน
อ๋อ โอ้บ่ถ่ายเบิ่งในคลิปครับผม
<laughs> เอาลองดู ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอยู่นะครับปุ่น ผมก็นอนอูครับนี่
สี่สิบ
ใต้ห่มบักว่าครับพี่น้อง บรรยากาศก็ ร้อนจักหน่อยนะครับแต่ว่าอยู่ใต้ห่มไม้ก็เย็นดี สบายนะครับ ฮึรถผู้ใดวะ โอ้รถซีเมนต์รถโอ้รถไอ้ตั้มนั่น นี่ครับ
มันบ่มีหยังถ่ายเลยนี่เนาะโอ้จะนายแต่เสีย เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะ
หยิบในกล้องมาเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้เนี่ยผมผ่าน
ผมผ่านเอ้เขาก็นั่นเดียวยังไงก็ได้ยับ นี่ครับท้ายเสียหนูแล้วเฮามื้อนี้เบิ่งเสียหนูลงคลิปแต่
เดี๋ยวมีหยังบ่ลง
เนี่ยเอ้ย
บ่ เอาก็ต้องให้ไปเบิ่งในพุ่นตัวเนาะ
เอาเบิ่งนี่นะคลิปนี้ก็ว่าเจ้าลงพอดีตัว มาดูเสียหนูลงคลิปกันครับจะเป็นคลิปอะไรโฆษณาไปในตัวเดียวน่ะคลิปนี้มันวะเสียคลิปน่ะ
โอ้ ผมไปทานเลยครับครับกินเอา
ฮะ คลิปนี้มันมาคักเลยเนาะ
บ่
แบบ มังกรกินหมี่แบบขึ้นคือกระโดดลงมาไงวะ
โอ้
<laughs>
เป็นตาม
คือตีลังกาเดา
อยู่ทั้งกาเดาพุ่นละเนาะ
ตีลังกาเดาเขาได้เสียนัวไหมพี่น้องนะครับ
ทำคือสิเหมิดหยังทายเด้เนาะเหมิดคักเด้เนาะ ไปถ่ายให้เจ้าขึ้นปูนมันไหมเดี๋ยวถ่ายให้ตอนช่วงเอวผมมาไหมเดี๋ยวข่อยถ่ายให้ไป
ไอ้ไทยเขาให้ข่อย
เดี๋ยวสิใส่
ยังไงเขามาบอกข่อย
เดี๋ยวใส่ GoPro ถ่ายให้ไปคลิปหนึ่งไปเอาให้เลย
ใช่ไหน
ถ่ายใส่ GoPro ถ่ายให้คลิปหนึ่งเอาบ่
ไอ้หมอคือว่าอะไรสามพันเอ้ยอะไรห้าร้อยหนึ่ง
เอาไปซื้อดิเหรอ
ก็ยังว่าอยู่ซื้อเซ่แล้วดอกเฮ้ยเขาขายกันห้าร้อยหนึ่งอย่ามาว่าเสียหนูซื้อมือสองสามพันหมื่นเดียว นี่ครับ
เสียดำมาเอาว่าลิงโทนแบบนี้นะเสียดำมาเอา
อยากได้เยอะเลยนะ
เงินมาเอาเงินมาก่อนก่อนอื่น
ได้ลิงโทนแบบไหนเอามาดูดิ
แบบนี้ บอบออย่ามาจับ เอ้ยอย่ามาจับ
มึงดู
เอ้ย
สายจับโทรศัพท์มันเจ้าของจับมาทำเขา
โอ้
เงือดไหล
โอ้เงินเลยผ่าปวดไฟหมดเลยหมดเลย
มันเจ้าของเล่นได้หำพื้นอยู่เนี่ย ไอ้หำมาใบอะไรมา
หมดเลยเสียต่ำบ่ยังมา
เอ้ยงับรถงับรถพี่น้องเอาตอนนี้แหละครับ รอชมคลิปต่อไปครับผม